ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็มั่นใจนะคะ มหกรรมรวมใจแก้หนี้จะแก้ปัญหาหนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเชิญชวนลูกหนี้นะคะ ประชาชนหรือผู้ประกอบการชาวใต้ที่ต้องการความช่วยเหลือให้เข้าร่วมงานมหกรรมรวมใจแก้หนี้มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนครั้งที่ห้าเพื่อร่วมกันปรึกษาและหาแนวทางในการแก้ไขร่วมกับเจ้าหนี้ที่พร้อมให้ความช่วยเหลือตลอดระยะเวลาสามวันของการจัดงานค่ะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าการจัดงานมหกรรมรวมใจแก้หนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าซึ่งจากการจัดงานทั้งสี่ครั้งที่ผ่านมาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีและเป็นที่น่าพอใจมีลูกหนี้กว่า สี่แสนห้าหมื่น รายคิดเป็นมูลค่าหนี้ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทสามารถช่วยเหลือและส่งเสริมการแก้ไขปัญหาหนี้และเปิดโอกาสให้ประชาชนและผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงความช่วยเหลือของภาครัฐอย่างเป็นรูปธรรมตามนโยบายของรัฐบาลที่กำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีแห่งการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนมหกรรมรวมใจแก้หนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าเป็นครั้งสุดท้ายที่จัดขึ้นถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพี่น้องชาวใต้ที่กำลังเดือดร้อนเรื่องหนี้สินกับสถาบันการเงินและกำลังหาทางออกสามารถติดต่อและพูดคุยกับสถาบันการเงินต่างๆได้แบบตัวต่อตัวอย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังได้วางแผนในการจัดงานมหกรรมนี้อย่างต่อเนื่องทุกปี
ทั้งนี้ภายในงานนะครับมีสถาบันการเงินต่างๆของรัฐและธนาคารพาณิชย์ที่เตรียมมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ของสถาบันการเงินภายใต้เงื่อนไขของแต่ละแห่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดภาระการผ่อนชำระการลดอัตราดอกเบี้ยการขยายเวลาชำระหนี้ยกเว้นดอกเบี้ยค้างชำระการตัดเงินต้นเพิ่มเติมโดยครอบคลุมลูกหนี้สินเชื่อประเภทต่างๆอาทิสินเชื่อบุคคลสินเชื่อบ้านสินเชื่อผู้ประกอบธุรกิจลูกหนี้บัตรเครดิตควบคู่กับการให้คำปรึกษาทางการเงินการเติมองค์ความรู้ในการฟื้นฟูอาชีพเดิมการสร้างอาชีพใหม่และก็การเติมทุนเพื่อต่อยอดธุรกิจภายใต้อัตราดอกเบี้ยพิเศษหรืออัตรากำไรพิเศษส่วนธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยก็พร้อมให้คำปรึกษาแก้ปัญหาหนี้นอกจากนี้กระทรวงศึกษาธิการยังได้มาร่วมออกบูธเพื่อให้คำปรึกษาแก้ปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าสำหรับผู้ที่เข้าร่วมงานส่วนใหญ่มาขอรับคำปรึกษาด้านการเงินและแนวทางในการประกอบอาชีพซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่จะส่งผลให้การแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนประสบความสำเร็จในระยะยาวซึ่งทุกภาคส่วนพร้อมจะให้ความช่วยเหลือปรับโครงสร้างหนี้เติมทุนเสริมสภาพคล่องให้ความรู้ด้านการเงินเพื่อช่วยกันหาทางออกในเรื่องภาระหนี้สินให้แก่ประชาชนและผู้ประกอบการได้อย่างมีประสิทธิภาพ
กระทรวงการคลังและหน่วยงานพันธมิตรทั้งหมดนะคะมีความตั้งใจจริงที่จะร่วมกันช่วยกันแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนให้สำเร็จได้ในที่สุดโดยการให้คำบริการคำปรึกษาทางการเงินผ่านมาตรการดูแลแก้ไขปัญหาหนี้สินประชาชนแบบครบวงจรควบคู่กับการเติมความรู้เติมทุน ในการสร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างยั่งยืน พร้อมแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษกับผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินมากมาย
จึงอยากเชิญชวนลูกหนี้ที่ประสบปัญหาหนี้สินนะครับให้เข้าร่วมงานเพื่อขอรับการช่วยเหลือหรือลงทะเบียนนะครับปรับปรุงโครงสร้างหนี้ออนไลน์ผ่านระบบของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงโครงการได้อย่างครอบคลุมแล้วก็สอดคล้องกับการจัดงานมหกรรมสัญจรซึ่งจะสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับนั่นก็คือเป็นวันสิ้นสุดการลงทะเบียนนะครับ
จัดมหกรรมร่วมใจแก้หนี้มีหนี้ต้องแก้ไข ตั้งเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนครับเป็นครั้งที่ห้าใน โครงการของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งก็จัดไปสี่ครั้งแล้วนะครับซึ่งในสี่ครั้งนั้นก็มีกรุงเทพมหานครขอนแก่นเชียงใหม่ชลบุรีนะครับ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับ เป็นอย่างดีจากพี่น้องประชาชนแล้วก็รวมทั้งภาคธุรกิจด้วย เอส เอ็ม อี นะครับ ซึ่งจากสี่ครั้งนั้นก็ประมาณเท่าที่ลงทะเบียนลงมาแล้วก็มาร่วมงานนั้นก็ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ห้าในในโครงการนี้นะครับก็เป็นครั้งสุดท้ายแต่อย่างไรก็ตามการแก้หนี้ไม่ได้มามาแก้เฉพาะในมหกรรมนะครับก็เรียนว่า เป็นการแก้หนี้ได้ตลอดทั้งปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เช่นเดียวกันนะครับซึ่งโครงการนี้ก็จะดำเนินการต่อไปเป็นประจำทุกปีนะครับ การจัดงานนี้ก็ได้ประโยชน์ตรงที่ทำให้ประชาชนได้รับทราบว่าในสถาบันการเงินของรัฐนั้นก็ได้ร่วมมือกันในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาภาวะหนี้สินล้นพ้นตัวหรือว่า ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครทุกข์อยู่ในใจนะครับก็ได้มีโอกาสได้มาพูดคุยแล้วก็หาทางแก้ช่วยกันแก้ไขนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหนี้ที่เราจะต้องร่วมมือกันถ้าไม่ร่วมมือกันก็ไม่มีทางที่จะทำให้การแก้ไขปัญหาหนี้นั้นๆได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ส่งผลกระทบไปในเรื่องของ รายได้ของพี่น้องประชาชนรวมทั้งในเรื่องของ การอาชีพทำมาหากินนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ดำเนินการมาทั้งหมดห้าครั้งนะครับในงานนี้มันก็จะมีสามเรื่องด้วยกันคือเรื่องของการแก้หนี้ให้สองการเติมเงินทุนให้ในกรณีที่จำเป็นนะครับแล้วก็เรื่องของการให้ความรู้ทางการเงินนะครับ และที่เพิ่มเติมเข้ามาก็มีความร่วมมือกับทางอีกสองกระทรวงคือทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้กับหนี้สินของครูนะครับ กับอีกกระทรวงแรงงานนะครับซึ่งก็ได้ร่วมมือกันเพิ่มเติมมาสอง สองกระทรวงนะครับซึ่ง เข้าใจว่าทางกระทรวงศึกษาก็จะดำเนินการในโครงการต่อไปนะครับในเร็วๆนี้นะครับก็จะเป็นการส่งทอดกันซึ่ง ในการร่วมใจกันแก้ไขปัญหาหนี้จากส่วนรวมลงไปถึงส่วนที่เป็นเฉพาะกลุ่มพวกนี้ ประเด็นมันอยู่ที่วิธีการว่าจะยืดเวลาหรือการทำให้ผู้ที่เป็นหนี้นั้นสามารถชำระหนี้ได้นะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานั้นรายได้มันหดหายไป เวลานี้นั้นเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว รวมทั้งในเรื่องที่เราเปิดชายแดน เปิดชายแดนก็ทำให้นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียนั้นก็เข้ามามาใช้มามากินมาใช้ที่ในบ้านเราก็ทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น หลายๆเมืองก็จะเป็นอย่างนี้ และเมืองในชายแดนทั้งหลายเนี่ยก็ทำให้พี่น้องที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานั้นเข้ามาใช้จ่ายในประเทศไทยนะครับ